สำหรับภาพลวงตาที่2นะครับคือเรื่องความน่าเชื่อถือของตัวกฎหมายและกลไกทางกฎหมายครับโดยในปัจจุบันกลไกทางกฎหมายในประเทศไทยบางส่วนนั้นกลายมาเป็นเครื่องมือเพื่อจำกัดสิทธิเสรีภาพในการพูดและการแสดงความคิดเห็นพื้นฐานของประชาชนโดยตัวอย่างที่ผมจะยกขึ้นมาในวันนี้และเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนนะครับคือการที่ประเทศไทยยังไม่มีกลไกกฎหมายเพื่อต่อต้านการฟ้องปิดปากประชาชนโดยตรงหรือการฟ้องคดีตบปากการฟ้องคดีเพื่อกลั่นแกล้งกันการฟ้องคดีแบบ SLAPP suit ซึ่งย่อมาจากคำในภาษาอังกฤษว่า Strategic Lawsuit Against Public Participation นี้นะครับเป็นการดำเนินคดีที่มีวัตถุประสงค์เพื่อระงับการมีส่วนร่วมของประชาชนในกิจการสาธารณะต่างๆระงับและขัดขวางการวิพากษ์วิจารณ์ของประชาชนรวมถึง ขัดขวางการทำงานของสื่อ การฟ้องร้องดังกล่าวนะครับเป็นการที่ผู้ฟ้องจะฟ้องร้องคดีเพื่อขู่อีกฝ่ายหนึ่งให้กลัวหรือทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเกิดภาระเกิดความกดดันมากมายจนทำให้ต้องหยุดการกระทำซึ่งเราต้องเน้นย้ำว่าเป็นการกระทำที่ไม่ผิดกฎหมายนะครับซึ่งการกระทำไม่ผิดกฎหมายนี้เราไม่ควรจะต้องกังวลหรือหวาดระแวงที่จะกระทำเลยด้วยซ้ำการไม่มีกลไกทางกฎหมายดังกล่าวในประเทศไทยสร้างความกังวลให้กับพวกเราประชาชนชาวไทยเป็นอย่างมากถึงสิทธิเสรีภาพสิทธิในการพูดสิทธิในการแสดงความคิดเห็นสิทธิในการวิพากษ์วิจารณ์ตามหลักสิทธิมนุษยชนที่พวกเราควรได้รับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคือการไม่มีกลไกกฎหมายต่อต้านการกระทำดังกล่าวนี้ส่งผลให้คนบางกลุ่มทำการใช้ข้อบกพร่องทางกฎหมายที่มีในประเทศไทยนี้มาโจมตีสร้างภาพลวงตาเปลี่ยนทัศนคติของผู้คนให้ก้าวถอยหลัง ให้ผู้คนไม่รับฟังเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากผู้อื่นสร้างความไม่เชื่อถือให้กับวงการสื่อวงการนิติศาสตร์และที่สำคัญมากที่สุด สร้างความไม่น่าเชื่อถือให้กับกระบวนการยุติธรรมไทยในท้ายที่สุดครับขอบคุณครับ